สวัสดีค่ะวันนี้เราก็มาเล่น map บ้านอีกเช่นเคยนี่ ไม่ใช่แบบบ้านไอ้นั่นนะไม่รู้ชื่อแบบชื่ออะไรชื่อมันเป็นอังกฤษโอ้คุณเล่นเป็นไหมเนี่ยฮะ
ไม่ได้เล่นนานแล้วอะ
ไปสร้างบ้านสิ วันนี้ฉันจะสร้างบ้านแยกกันนะอยู่ใกล้ๆ
ทำไมอะ
จะสร้างบ้านไง แยกๆเอามีคนแล้วมาจอดตรงนี้เหรอ
โอ้นี่อันนี้ตรงนี้ของฉัน
มาตรงนี้ก็ได้ น่าจะอยู่ใกล้ๆร้านเกม
บ้านหลังไหนดี
นี่ฉันได้บ้านแล้วบ้านหลังนี้ มาดูก่อนว่าฉันได้บ้านอะไร นี่ บ้านหลังนี้เลย
ว้าว นี่บ้านฉัน
โหเลยบ้านคือแบบสีชมพูหวานแหววมาก
ฉันพาดูบ้านฉันก่อน
บ้านเธอเป็นยังไงอะ
ฉันขอดูบ้านเธอก่อนได้ไหม
ได้สิ
มารีวิวบ้านเธอหน่อย เดี๋ยวเธอพาฉันเข้าประตูด้วยสิประตูตรงไหนเนี่ย
ก็ประตูตรงนี้
อุ้ยธรรมชาติมากอะชอบอะ
ใช่ไงธรรมชาติ
ตรงไหนเนี่ยประตูอะ
ก็อยู่ตรงนี้ไง
บันไดเนี่ยเหรอ
ใช่ ตรงเนี้ยฉันเปิดประตูรอเนี่ย
ตรงไหนวะ ไหนอะ
เดี๋ยวเข้าไปดูสำรวจบ้านฉันเลยเขาใส่หน้ากากแบบ
อ๋อนี่แบบประตู
ใช่มองไม่เห็นเหรอ
เธอตรงไหน ไม่เธอมาพาฉันมารีวิวบ้านเธอหน่อย
ได้เลยปาปา ตรงนี้ฉันจะพามาดูชั้นล่างก่อนชั้นล่างก็จะมีโซฟาแล้วก็ดินชักใหญ่ทะลุได้
อุ้ย ซ่อนแอบได้เลยนะเนี่ย
กับตรงนี้ก็ขึ้นบนไดได้
โทรทัศน์ต่ำ
เฮ้ยเธอทำไมตรงนี้มันแบบมีให้กดอ่ะ
มันเป็นนั่นหรือเปล่าที่ใส่รูปภาพอะ ไปเธอดูชั้นสองกัน
สามารถเปลี่ยนรูปภาพได้ เธอนี่เธอยังไงเราอยู่ห้องครัวก่อน
นี่
ตรงนี้ก็เป็นตู้เย็นกับตู้เย็นเล็ก อันนี้ใช่แหละ อ๋อน้ำเหรอ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ล้างจานแล้วก็ตู้ปั่นน้ำกับเตาอบ
อุ้ย
เธอพร้อมจะไปดูชั้นบนยัง
ทำแล้ว
ไปกัน
มันก็บันได
ชั้นบนก็จะเป็นแบบนี้มี ที่นอนสีเหลืองกับโทรทัศน์
ว้า
กับลูกตาแล้ว
ว
เป็นอะไรอ่ะ
เสียงคนโทรมา
เดี๋ยวฉันดูก่อนนะ อุ้ยมีคนโทรมาแป๊บนึงนะคะทุกคน มาทุกคนปะตรงนี้ ตรงนี้เป็นห้องอาบน้ำ
เขาไม่รีวิวข้างนอกก่อน
ตรงเป็นต้นไม้แล้วก็ดิงชัด
สบายจังเลยมีธรรมชาติ
โซฟาแล้วก็ที่วางของ ตรงนี้เป็นบันไดอย่าใครขึ้นไป
ห้องน้ำ
ห้องน้ำก็จะเป็นที่อาบน้ำ